ฝันข้อที่สอง ปเสนทิโกศลกมลแจ้ง หายคลางแคลงแห่งพุทธกระแส จึงทูลต่อข้อสองทรงต้องแปล ให้แน่วแน่แก้ฝันที่หวั่นเกรง ในสุบินนิมิตนั้นทรงฝันว่า มวลพฤกษานานาพันธุ์พากันเร่ง ผลิช่อดอกออกผลแก่ตนเอง ช่างรีบเร่งเบ่งบานแต่กาลเยาว์ พระพุทธองค์ทรงได้ทำนายว่า กาลภายหน้าลาเลือนไม่เหมือนเก่า กุมารากุมารีผู้ที่เยาว์ จะเร่งเร้าเย้าโย้เริงโลกี จะกระสันตัณหาราคะกาม จะมีความกำเริบขยับหนี จากทำนองของเก่าที่เรามี ทิ้งของดีหนีหากามารมณ์ จะจัดแจงแต่งงานแต่กาลเด็ก แต่วัยเล็กลัดร่านท้องมารบ่ม จนเป็นประเพณีเขานิยม บ้างคืนขมตรมหมองคะนองเกิน เสพสมอย่างทางผิดวิตถาร แม้ลูกหลานหวานก่อไม่เคอะเขิน บ้างพี่น้องท้องเดียวยุ่งเกี่ยวเพลิน ธรรมะเมินเดินเลี่ยงไม่เอียงอาย เอายิ่งสัตว์เดรัจฉานสามานนัก บ้างลอบลักลามเลียพาเสียหาย บ้างตั้งครรภ์หวั่นวุ่นพาวุ่นวาย ฆ่าลูกตายหมายปิดความผิดตัว ที่เด็กไม่มีพ่อหรือก็มาก แม่ไม่อยากเลี้ยงลูกปล่อยซุกทั่ว ปล่อยจรจัดขัดสนพอพ้นตัว ลอบทำชั่วมั่วสุมตามพุ่มเงา